สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาทำบุญไหว้พระกันนะครับเพราะว่าชีวิตของเราทุกวันนี้ ไม่มีอะไรดีเกินไปกว่าการทำดีและทำบุญนะครับท่านผู้ชมถ้ามีเวลาแล้วมาสร้างบุญทำกุศลกันครับที่วัดสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับวันนี้บรรยากาศดีลมแรงนะครับอากาศครึ้มเหมือนกับฝนจะตกนะครับท่านผู้ชมตรงที่เราอยู่ตรงนี้ลมแรงมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามนำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนที่ กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็ติดตามเรามาเลยนะครับที่วัดสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้ บรรยากาศเริ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเสียงฟ้าเริ่มร้องแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามนำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับท่านได้ติดตามรับชมในคลิปนี้ของเราอยู่นะครับ เราหวังว่า ท่านติดตามแล้วถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวมาไหว้พระมาทำบุญกันที่วัดสนามจันทร์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมที่บริเวณสถานที่ท่านท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ แล้วก็พร้อมทั้งมีพระราหูด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ เราคิดว่าสักวันหนึ่งท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำบุญไหว้พระกันนะครับตามสถานที่วัดต่างๆเพราะว่าในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็มีวัดอย่างมากมาย เพื่อที่จะ ให้ท่านพี่น้องนะครับท่านสาธุชนที่ชอบทำบุญตามวัดจะได้เดินทางไปกันนะครับ เพราะว่าในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็มีเยอะเลยนะครับวัดมากมายเลยเริ่มต้นตั้งแต่วัดหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ไปยันถึงวัดสมานรัตนารามนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งยังมีวัดโพรงอากาศนะครับหลวงพ่อสมชัยนะครับแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวไปปลายนะครับวัดบึงตะหอมนะครับเสร็จแล้วก็ย้อนมาทางอำเภอบางคล้าก็วัดโพข้างคาวแม่ไก่วัดแจ้งบางคล้านะครับวัดปากน้ำโจ้โลบางคล้า แล้วก็อำเภอพนมสารคามก็ วัดโพใหญ่นะครับ ไปสนามชายเขตก็ วัดห้วยน้ำซับพระธาตุวายโยที่เราได้เคยนำเสนอและเผยแผ่มีชื่อเสียงโด่งดังกึกก้องกันเลยนะครับแล้วก็มาในยุคนี้ปัจจุบันนี้ก็โน่นเลยครับท่านผู้ชม ที่วัดเขาช่องลมนะครับ เมื่อต้นปีเมื่อเดือนมกราปี66นี้แหละนะครับที่เราได้ไปนำเสนอและเผยแผ่ก็มีพี่น้องประชาชนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกันแหลกเหลวเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังถูกกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ งวดหนึ่ง2คน3คนนะครับรางวัลเล็กๆน้อยๆก็มากมายก่ายกองเลยเราก็ขอนำเสนอและเผยแผ่ชี้ช่องทางให้กับท่านผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสแล้วถ้ามีเวลาก็ติดตามไปกันตามวัดเลยนะครับเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านนะครับถ้ามีเวลาแล้วก็ไปทำบุญไหว้พระกันนะครับ เพราะว่าการเข้าวัดนี้หลักๆเลยก็คือ 1ทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับถ้ามีเวลาแล้วเราก็ไปทำบุญกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณของวัดสนามจันทร์นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณที่อยู่บริเวณชายแม่น้ำบางปะกงของวัดสนามจันทร์นะครับเพราะว่าวัดสนามจันทร์นี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ ส่วนถนนอีกด้านหนึ่งก็อยู่ติดบริเวณหน้าวัดหนทางสะดวกสบายเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่มีโอกาสก็มาที่วัดสนามจันทร์แห่งนี้นะครับ ท่านที่มีความทุกข์ท่านที่มีความลำบากท่านที่มีความทุกข์ยากการทำมาหากินการค้าการขายไม่ดีนะครับหรือว่าเรื่องราวต่างๆทั้งหมดไม่ดีก็ขอให้ท่านเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อบุญภาวาสนาส่งรางวัลที่1 30 ล้านอาจจะเป็นของท่านก็ได้นะครับ มิฉะนั้นเราก็ขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่องของเราในขณะนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามเข้าไปได้เลยครับตอนนี้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Nut Travel นะครับ มิฉะนั้นเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้ติดตามนะครับถ้ามีโอกาสแล้ว ก็ไปเที่ยวตามวัดที่เราได้ นำเสนอและลงไว้ในช่อง YouTube นะครับท่านก็สามารถที่จะไปเที่ยวกันได้เลยนะครับมีทั้งทางไกลทางใกล้ตามความสะดวก แล้วก็สำหรับพี่น้องที่อยู่สุดขอบเขตประเทศไทยและทั่วโลกนะครับที่ติดตามคลิปของเราอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็ไปตามวัดเลยครับเราก็ขอนำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่ไว้ให้กับท่าน ได้ไปท่องเที่ยวได้ไปไหว้พระได้ไปทำบุญนะครับเพราะว่า เราก็มาในแนวของ สร้างสรรค์วัดสร้างสรรค์พระพุทธศาสนานะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่ชอบทำบุญตามวัดถ้ามีโอกาสก็ติดตามกันไปเลยนะครับเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่าน ครับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาปักหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณตรงนี้นะครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณตนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากก็มีพี่น้องประชาชนมาขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงินขอสิ่งดีๆในชีวิตแล้วก็ได้กันจริงๆนะครับ ผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญเพื่อ ชี้แนวทางให้กับ ท่านที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีเวลาแล้วก็มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวไหว้พระมาเที่ยวเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดและก็สถานที่ต่างๆของเมืองฉะเชิงเทรานะครับ เพราะว่าเมืองฉะเชิงเทรานี้เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับท่านผู้ชม ดีทางการเกษตรนะครับ ดีหลายๆอย่างเลยครับ ทางการผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งหมดเช่นโรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมหรือว่าอะไรต่างๆทั้งหมดในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้มีดีหลายอย่างมากมายนะครับ และก็พร้อมทั้งวัดวาอารามก็เจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนานี้นะครับก็ มากมายเลยครับวัดที่กำลังจะ มีความเจริญมีการพัฒนาการหลายๆอย่างอย่างมากมายให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยียนสถานที่นะครับ ครับตอนนี้ตรงที่เราอยู่บริเวณตรงนี้ลมแรงมากแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเราก็จะนำเสนอให้กับท่าน ได้ติดตามรับชมกันจนกว่าจะจบคลิปเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ เราอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณชมกันยาวเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมาไม่เป็นไรนะครับ ท่านสามารถตั้งจิตอธิษฐานหรือว่า ท่านต้องการขอพรผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณวัดสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรารับรองท่านได้ผลแน่นอนนะครับหลังจากที่ท่านชมคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเชื่อเหลือเกินว่า พรที่ประเสริฐนั้นจะต้องมาเกิดแก่ท่านผู้ชมแน่นอนขอให้ท่านตั้งใจขอนะครับ แล้วท่านจะโชคดีแน่นอนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ลมแรงอากาศเย็นครับผมอาจารย์นั้นก็เริ่มมีอาการ แน่นจมูกอ่ะไม่เป็นไรเราก็จะพยายามบรรยายให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันเพราะว่าเราก็ต้องการอยากจะให้มีสิ่งดีๆนะครับออกสู่ ความรู้สึกของท่านผู้ชมนะครับ เราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้โดยการที่ เรามาร่วมเป็นสายบุญไปด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้ เราเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านคงจะภูมิใจไม่มากก็น้อยนะครับที่ว่าท่านได้เห็นท่านท้าวเวสสุวรรณตนนี้นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารตรงนี้นะครับแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่า งวดที่แล้วก็มีพี่น้องประชาชนโชคดีนะครับ ก็ได้รางวัลที่2ก็ได้ไปหลายใบเราก็แสดงความดีใจด้วยนะครับกับผู้ที่โชคดี นะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งก็ได้รางวัลที่3ไปนะครับก็ได้ไปหลายใบเช่นเดียวกัน เราก็แสดงความดีใจกับท่านด้วยนะครับถ้ามีโอกาสแล้วย้อนกลับมาทำบุญกับทางวัดกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับก็มีฮกลกซิ่วอยู่บริเวณด้านหลังสำหรับท่านที่ ชอบสักการะบูชาขอพรกับพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ก็มาที่นี่เลยนะครับวัดสนามจันทร์นี้เป็นสถานที่ เนื้อนาบุญอย่างแท้ๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางมาแล้วก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนในการทำบุญมีสถานที่ในการทำบุญให้ท่านมากมายเลยครับเลือกทำตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่บูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วนะครับขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจสักการะบูชานะครับถึงเทศกาลกินเจก็กินเจถวายให้กับพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วชีวิตเราดีแน่นอนนะครับ เราเว้นกรรมไม่ทำความชั่วเท่านี้แหละท่านผู้ชมชีวิตท่านรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านมาขอพรกับพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่ที่บริเวณตรงลกฮกซิ่วนี้ในวิหารแห่งนี้ครับ เราก็หวังว่าท่านมีโอกาสสักวันหนึ่งท่านก็คงจะมีเวลาเดินทางมาเที่ยวที่วัดสนามจันทร์แห่งนี้นะครับ มาทำบุญมาไหว้พระกันนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงต้นไม้ดังอู้อ้าไปหมดนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่าอยู่ข้างๆวิหารนี้ก็ ลมพัดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในวิหารก็จริงอยู่แต่ว่าเสียงลมภายนอกเข้ามานะครับต้นไม้อยู่บริเวณข้างๆก็เสียงดังเป็นธรรมชาติดีมากเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจช่วยกันติดตามให้จบคลิปเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่า สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณในวิหารของท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเรานำเพื่อเป็นการเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ ให้กับวัดสนามจันทร์ พี่น้องทุกคนที่ติดตามชมแล้วจะได้มีโอกาสเดินทางมาที่วัดสนามจันทร์กันนะครับ นี่ก็เราพาท่านมาอยู่ที่บริเวณป้ายนะครับบูชาท้าวเวสสุวรรณที่ตรงนี้นะครับ สำหรับพี่น้องสาธุชนนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้เราเชื่อเหลือเกินว่าสุดขอบเขตประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับต้องเห็นคลิปนี้ นะครับ อย่างน้อยๆพี่น้องนะครับทุกๆคนที่กำลังติดตามสำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอำลาพาจากกันตรงบริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณตรงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสวัสดีครับ